โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยเนาะก็วันนี้นะครับพี่อยู่ใน map ใหม่นั่นเองนะครับ map นี้นะครับเป็น map น่าสนใจมากเนาะซึ่งพี่คัสซาน่าจะรีวิวแน่นอนนะครับผมไม่นานนะครับก็วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกสคริปต์นะครับเพราะว่า map มันเพิ่งเปิดใหม่นั่นเองนะครับคนเล่นก็ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเอ่อมันทำอะไรได้บ้างนะ map นี้มันเล่นยังไง map นี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากจะเล่นแบบว่าอืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้มันเป็นกระโดดหรอหรือวิ่งอ๋อน่าจะวิ่งนะครับ วิ่งไกลเท่าไหร่นะครับก็จะเอาตังค์มาสุ่มไข่บ้างประมาณนั้นแหละนะครับผมไม่มีอะไรมากนะกด run สคริปต์ไปเลยนะครับ สคริปต์อยู่ใต้คลิปนะน้องๆแล้วก็คลิปสอนหาหรือว่าคลิปคลิปสอนเอาสคริปต์เนี่ยพี่แปะไว้ข้างล่างนะครับ ช่วงนี้พี่งดเล่น map Blox Fruits ไปก่อนเนาะผมกลัวน้องๆโดนโดน report มากนะครับหรือว่า โดนรีของนั่นเองนะครับไม่เชิงว่า report โอเคเรามาเปิดฟังก์ชันแรกนะครับ ฟังก์ชันแรกนี่พี่ไม่แน่ใจคืออะไรอ๋อมันเป็นการฟาร์มเหรียญเห็นไหมครับ ไอเหรียญตรงนี้น่าจะเป็นตังค์ใช่ไหมพี่แน่ใจนะครับมันคือเงินนะครับทุกคนนี่เห็นไหมอ่าประมาณนั้นการที่เราจะเพิ่มเหรียญให้เยอะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องแบบว่า อ่าซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อมาคูณตังค์ให้เยอะขึ้นนะครับอ่าประมาณนั้นแล้วพี่ก็จะมาเปิดอันที่สองนะครับ ยู ไอ นี้ค่อนข้างเปิดยากนะน้องๆก็พยายามกดให้โดนหน่อยนะครับ ขนาดพี่ยังกดยากเลยอ่ะ อันที่สองก็คืออ๋อเอาเงินทั้งหมด ตรงที่มัน spawn ขึ้นมาเนี่ยหรือเรียกว่าหรือเรียกว่าแม่เหล็กประมาณนั้นนะครับนี่เนาะ อันที่สามล่ะคืออะไรอ่ะเปิดดูดิ เปิดขึ้นมา อ้าวน่าสนใจจังเลยอ่ะแบบเนี้ย มันกดยากจริงๆนะขนาดพี่เปิดยังเปิดไม่โดนเลยนะ น้องก็พยายามกดแล้วกันนะครับในคอมก็ใช้ได้นะครับเป็นสคริปต์คอมด้วยเนาะ โอเคแล้วก็อ๋ออันนี้ auto re เกิดใหม่ใช่ไหม อ่าดูสิ มันมีเกิดใหม่ด้วยเหรอทุกคนมันคงไม่น่าจะมีนะนี่ไงมีอยู่เกิดใหม่เนี่ย เห็นไหมใช้ตังค์ในการเกิดใหม่อ๋อ โอเคอัตราชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การชนะรอบตัวแล้วก็ชนะสามอะไรไม่รู้นะครับ ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูเอ่อมันจะมี auto สุ่มไข่ด้วยนะทุกคน ดูดิการเกิดใหม่มันจะทำให้เราแบบว่า อ่ายังไงอะ ของโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอะสุ่มไข่ เดี๋ยวผมปิดการเกิดใหม่ก่อนนะฮะ แล้วก็จะมี auto สุ่มไข่นะทุกคนตรงนี้ซึ่งมันใช้เงินโคตรเยอะเลย กดไม่โดนอะ ยู ไอ มันเปิดยากมาก โอเคเรามาดูสัตว์เลี้ยงดิมีรถด้วยแล้วก็สัตว์เลี้ยงอ๋อ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงที่มันสุ่มให้ใช่ไหม นี่เห็นไหมสุ่มให้ประมาณนี้นะครับ พี่ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่านะ สุ่มตัวเล็กๆขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะสู้เขาได้หรือเปล่า เฮ้ยหมุนติ้วเลย ไอ้พวกนั้นต้องโกงกันแน่ๆเชื่อผมไหม งั้นคลิปนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับทุกคนก็เล่นก็เอาไว้เล่นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี auto สุ่มไข่เนาะน้องๆคนไหนที่สนใจมาเล่นเนี่ยก็ลิงก์เกมเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สคริปต์เนี่ยพี่ก็แปะไว้ใต้คลิปนะครับ ใครที่เอาสคริปต์ไม่เป็นเนี่ย พี่จะแปะคลิปสอนเอาสคริปต์นั่นเองเนาะก็งั้นคลิปนี้พี่ขอตัวไปแล้วนะครับ ก็ขอให้เล่นด้วยสนุกนะทุกคน บ๊ายบายครับ